เอ้ยแต่ละหมาย มุดแหลก ตีได้ไหมเนี่ย คิดว่าตีได้ไหมครับ ทุกคน <laughs> คิดว่าผมจะตีได้ไหมเนี่ย สภาพหมายแบบ โหดมาก โหดมากๆ ลองดูแล้วกันนะ จะตีได้หรือเปล่าวะ ลองดูเอ้าโอ้โหติดอุปสรรคอีก เออเอา ได้นิดหน่อยก็ดีเอา อุ้ย โดนโดนไม้แรกโดนเลยครับ อืม อืม กัดเต่าHubอีกแล้ว เฮ้ย เหมือนจะผอมอีกแล้วมั้งเนี่ย อีกแล้ว เหมือนจะผอมอีกแล้วครับนะนะ ดู โอ้โห ผอมไหมเนี่ย ก็ได้อยู่นะ <laughs> เนี่ยครับกัดเต่าHubนะครับ สี สีเทานะตัวนี้ เอ้ยสีน้ำตาลโถผมมาเตะสีเทาอีกแล้ว เนี่ยครับฝากผลงานไปด้วยนะครับเต่าHubอ่า ใช่ก็สภาพหมายก็ตามนี้นะครับดู อุปสรรคเยอะมากนะครับตีค่อนข้างลำบากมาก ไอตีอะพอตีได้ครับแต่ว่า ตอนวัดปลาเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ คันมันจะไปโดนพวกกิ่งไม้แล้วพวกนี้คันจะหักได้นะครับต้องระวังหมายแบบนี้นะครับค่อนข้างอันตราย โอเคครับผมเต่าHubโอเคไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อ สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวลองตีต่อนะครับ ก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ เหยื่อยังไม่ทันจะออก action เลย เอาใหม่ ลองดูดิ เฮียก็ลำบาก อุ้ย โดนอีก โดนอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่ง อืม อืมโดนอีกตัวหนึ่ง อืม แต้มที่สองครับสำหรับตรงนี้นะฮะโอ้ตัวนี้อ้วนมาก โอ้ สุดยอดก็กัดเต่าHubอีกแล้วนี่สีน้ำตาลนะครับตัวนี้ อ่า เต่าHubสีน้ำตาล สุดยอดมากๆอ้วนปักครับตัวนี้ตัวนี้เก็บทำอาหารนะครับ อ้วนมากครับนี่ครับเต่าHubสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ เป็นปลาช่อนนะครับโอเค ก็สภาพหมายก็ตามนี้นะครับ ก็มุดลงมาตรงที่มันรกๆนะครับก็มีช่องตีได้นิดๆหน่อยๆก็ลองเหนี่ยวดูนะครับ เดี๋ยวรอรถไปก่อน อ่ะโอเค ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมเต่าHubนะครับ อ่าไปครับผมเดี๋ยวไปลุยกันต่อ สุดยอดมากครับผมเต่าHub ไป ปลาช่อนกับไซส์อ้วนๆเลยครับดูท้องมัน โอ้โห โอ้โหลุดลุดลุดไปเลย โอ้โห ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย เรียบร้อย ไปแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรไปครับผมลุยกันต่อ ต่อครับตรงนี้แหละ ได้ไปสองตัว ตัวแรกค่อนข้างผอมนะครับปล่อยตัวที่สองอ้วนปล่อยอีก ดิ้นหลุด เซ็งเลย อุ้ย มีกัดอีกเฮ้ย มีกัดอีกครับมีกัดอีก มีกัดอีก เฮ้ยปลามาอยู่รูเนี้ยเยอะเลยอ่ะ ไซส์สวยนะเนี่ยตัวเนี้ย กัดแรงเลย อุ้ย อือ อือโดนแล้วคราวนี้อืออืออือ โอ้โหใหญ่ ตัวนี้ใหญ่เลย โอ้โห ผอมไหมเนี่ย โอ้โหผอม โอ้ยเสียดายว่ะ โอ้โหดู หัวเบ้อเร่อเลย อืม โอ้ยใหญ่มาก ดูครับทุกคน ทุกคนดูครับ นี่ ดูหัวมันดิ แต่ตัวผอมเลยโหเสียดายว่ะ อ่า โอเคครับเต่าHubหายไปเลย นี่ นี่ครับ สีน้ำตาลนะครับตัวนี้ โอ้โห ใหญ่ใหญ่ โอเคครับผมโหตรงนี้สามสามตัวแล้วเนี่ยได้มาในสามตัวแล้ว ปลามาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับเต่าHub โอ้ยสุดยอดใหญ่มาก แต่เหมือนจะผอมนิดนิดนึงนะ ผอมไปนิดนึงแหมเสียดาย โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวผมปล่อยมันไปแล้วกันนะครับตัวนี้โอเคเต่าHubครับ โอเคสุดยอดมากครับผมไปครับ ลุยกันต่อ เดี๋ยวตีช่องนี้อีก โอเค เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับตรงนี้แหละ ปลามัน อยู่เยอะนะครับตรงนี้หลายตัว ก็ได้ไปสามตัวแล้วนะครับตรงนี้ ปล่อยไปหมดเลยครับสามตัวไม่ได้สักตัว ตัวแรกผอมนะครับตัวที่สองอ้วนแต่ดิ้นหลุดตัวที่สามใหญ่แต่ผอมอีกก็ปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยไปตรงนี้ โอเคลุยต่อ ปลาผอมเราไม่เอา มันน่าจะ มีจะมีแค่สามตัวหรือจะมีต่อ จะมีอีก มีอีกเปล่า แต่จะมีแค่สาม อ๋อ เดี๋ยวมีแค่สามตัว ย้ายหมายดีกว่าครับ ไปตรงอื่นดีกว่า ก็เถิบจากหมายเมื่อกี้มาหน่อยนึงนะฮะ ลองดู มีปลาไหม ลองดูนะจ๊ะ หมายน่าโดนมากเลยนะจ๊ะ ลองดู โอ้ยว่าจะเปลี่ยน อุ้ย อืม ไม้แรกก็โดนเลย ว่าจะเปลี่ยนสีเหยื่อเมื่อกี้จะพูดว่าจะเปลี่ยนสีเหยื่อหน่อยเถอะ สีน้ำตาลนี่มัน หมานจริง ยอด สีน้ำตาล สีน้ำตาลนี่สุดยอดมาก อุ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย มันกัดทีเผลอทุกทีเลยผมส่งไม่ทันนะครับ ชอบมากัดทีเผลอ <laughs> กัดตอนแบบสายตาผมไปมองตรงอื่นอะ <laughs> อุ้ยกัดสองตัวแล้วไม่ได้สักตัว คราวนี้จะส่งสายมั่งละ กัดโหด วันนี้รถวิ่งเยอะจัง อืม อยู่ไหม อยู่แล้วคราวนี้ อืมคายอีก เฮ้ย ปลากัดลูกปลาอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวนี้มันกัดอุ๊ยอืมโดนละคราวนี้ โดนละคราวนี้ อืม อืมกระเด้งกระเด้งกระเด้งซ้ำทิ้ง เฮ้ยปลาผอมอีกแล้วว่ะ ปลาผอมอีกแล้ว เต็มปากเลย โอ้โหว่าแล้วกัดอยู่หลายทีโอ้โห เดฟเลยครับผมตัวนี้ นี่ ดู ตอบเลยโอ้โหเสียดายว่ะปลา โอเคครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยมันไปนะครับ ก็กัดเต่าครับนะครับสีน้ำตาลอีกแล้วนี่ โอเค นี่ครับ โอเคแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอ เซลฟี่ แป๊บหนึ่ง เซลฟี่เสร็จผมก็จะปล่อยมันนะครับ อ่า แป๊บหนึ่ง โอเค เช เรื่องครับ เซลฟี่เสร็จแล้ว ปล่อยเลยนะครับปลดก่อน โอ้ย มือแหกมาแล้วผม ไงดี อืม โอเค อ่ะตัวนี้ก็ ปล่อยคืนนะครับไป อืม ไปโอเครู้เรื่อง อย่ามากัดอีกนะ ไปอ้วนก่อนค่อยมากัดใหม่ รู้เรื่องนะ <laughs> โอเค ลุยกันต่อครับผมตรงนี้แหละ